ปาด
เด้อ
โอ้ยกำลังแทะ
อุ้ยขา
กำลัง ปาดปาด
อาดครับ เฮ้ย
ปาด
<laughs>
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้ก็มาพอกันในเช้าวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองพาตามหาเห็ดปวกจ้า
แม่นครับผมพาพี่พาน้องเลาะน้ำฟังหวยฟังห้องแถวเขตไกลบ้านเนาะแม่ก้องเนาะ
แม่นจ้า ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮาจ้ะ ไปลุ้นไปรับชมนำกันเลยจ้า ว่าแม่ก้องกับพ่อกองสิได้สิมานเห็ดปวกได้หลายได้น้อยส่ำใด ไปเลยจ้ะ
ครับผมไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับว่า สิพอกันบ่เนาะเฮ็ดปวกเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะฟังหอยฟังห้องครับผม อยู่ภายในเขตตำบลไหคาเฮานี่แหละครับผม ไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับว่า พ่อกองก็มีกล่องสิพอกันบ่เฮ็ดปวกเนาะ ไปลุ้นเลยครับผม
ปาดพี่น้อง
เคยแล้วครับพอแล้ว
มาจอบเห็ดปวกจ้า ปวกเขาโดเนาะพ่อกองเนาะปาด
เด้อ
โอ้ยกำลังแทะ
อุ้ยขา
กำลังแทงเด้อพี่น้อง
ไปคอยลูบเด้อเดี๋ยวน้ำแทงมือ
<laughs>
<laughs>
ปาด
อู้ขายาวเนาะ
ได้เก็บอีกเทื่อแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เอา
มีได้ไม่กล่องเสียมเขาบ่
ค่ะหักใหม่
<laughs>
เอ้
อุ้ยขาครับ
ย ใส่ละโอ้ยนี่นี่หน่อยบอก
ยำแหลกแหกมันครับพี่น้อง จุ่มแหลกแหกมันเนาะแม่ก้องเนาะ
สงสัยตัด แม่น
อู้ดอกเป็น งามไหมอวบงามดีไหม
เออ แดดออกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เอ้ยป้า
กำลังแหลมๆเลยเนาะ
แม่น มีเสียมเลยเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
รอบก่อนบ่ได้เสียมนะ ป๊าด
นี่เป็นบานเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่หางไม้ลายผมนะก็
แม่น บ่ขึ้นเลยพ่อก็
ดอกเพิ่นขึ้นหน่อย
จ้ะ
<laughs>
<laughs> ป๊าดขากะยาวคือเก่าเนาะ ไม่ทึกเพิ่น
เลาะเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องเลาะเบิ่งคู่มือคู่มือจอบคู่มือคู่มือ ปานนั้นเพิ่นยังได้บานอยู่
อืม เพิ่นคือนอนสิ ใส่เขาก็
นั่นแหละ
นอน
สองนี่น่ะ
สองเหรอ
แม่น ตัดเลยบ่จัก
อ้าย บ่บ่ เพิ่นอันน่ะ หาเขาก็ ตัด
ใจออกมา
เบิ่งจ้ะ
จุ่มแรกแห่งมานครับผม ต่อไปครับผม โอ้เพิ่นนี่บานเนาะแม่กองนะ
ข้างกันอู้หากไม้ใหญ่บ่
<laughs>
เสียบ่ลงเลยพ่อก็
เอ้
อ๊าด
ย ใจละ
อุ้ย
ขาดเลย
ขาด
พี่พี่อะไรพี่ครับ
ทางนี้ก่อนเนาะ อ๊าดพี่น้อง
ส วยๆเลยครับ
เอ้ย
มานแล้วครับมื้อนี้มานแล้ว
เครือก็หลาย เห็นแต่พี่น้องเพิ่นงัดเนาะพ่อก็
อืม หลังจากที่จอบ
อา
จอบดูได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก่อนสิเข้าป่ามื้อนี้ก็จอบ <laughs> มื้อนี้ก็มาจอบก่อนสิเข้าป่าคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ามัน
เอ้ย กำลังเป็นหัวกระสุนก็มี เริ่มสิบานก็มีเนาะพ่อก็
แม่น
มันก็บ่ออก
เพิ่นออกบ่พร้อมกัน เป็นรุ่นของเพิ่น
<laughs> จิ๋วแฮงดอกนี้
ค่อยๆจับเด้มันเป็นน้ำเดี๋ยวเพิ่นแทงมือ
โอ้ย <laughs> แม่กองบ่ย้าน
<laughs> นี่มาดู ดูดอกนี้
เอ้ย เนี่ยพี่น้อง เอ้
สวยๆเลย
ย
โอ้มันสูง
แต่ อู้หก
โอ้ขายาวเลย
เอ้ ยจ้ะพี่น้อง
อ่ะรอบังอีกครับผมปวกตาบครับ
มาพอปวกตาบเนาะ
ตระกูลเห็ดปวกคือกันนะ
จ้าอุ้ย <laughs> มึงเนี่ยจ้ะ
เออดอกใหญ่นะครับ พี่น้องครับ
อุ้ย ขาใหญ่ๆอวบ
ปวกขาวใหญ่ครับ
ๆเฮ้ยบ่ได้
นี่ตัดขาครับ
บ่ได้ขาเพิ่นเนาะ อุ้ย
โอ้มันเป็นจุ่ม
คันถ้าบ่ไถเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นห้อย
คือสิออกหลาย
ห้อยเป็นไทยครับผม
แม่นจ้ะพี่น้องพ่อกอง อุ
อู้ขา
้ยขา ว้าด
อาดครับ เฮ้ย ครับอันนี้แม่กองเพิ่นสิเก็บเห็ดปวกไก่หน่อยครับอันนี้
มาพอเนาะ
เอาเก็บ
เลยยางลุกไปเอามีดจ้ะพี่น้อง
มีดอยู่รถ
เอามีดไว้รถว่าแต่สิพอเฮ็ดปวกเขาดอหลายๆเนาะก็
นี่ เห็ดปวกไก่หน่อยก็เอาครับก็หมู่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าสิเลือกเอาที่เพิ่น
เพิ่นอันนั้นเนาะ
นี่อันนี้อยู่
เพิ่นบาน
ดอกที่เพิ่นถือฝนแห้งก็บ่เอาเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นสิแข็งดีเด้อพ่อก็
แม่นเอาอย่าง นี่คือนี่คือจัง
อู้ แกงก็หอมคือกันเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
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 โอ้จุ่ม
พี่น้อง หอมแซ่บคือกันเด้อกับเห็ดปวกข้าวดอเราเนาะ
แม่น สิเลือกเอาครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นถือฝนแล้วเพิ่นอ่อนแห้งเราก็เอาบ่ได้เราก็บ่เอาเนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้า
ดอก ยาวดีอยู่ครับเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าบ่ปาดตีนเพิ่นออกก็ เพิ่นก็สิ แหยเนาะ
ล้างยาก
แม่น เก็บแล้วต้องปาดเลยจ้ะ
ว่าที่เขาป่าก็ คิดน้ำเพชรปวกพี่น้อง <laughs> เลาะน้ำฟังหวยฟังห้องคือเขาครับ
หาได้หามันเนาะ
นี่ ปะเทือเพิ่นสอด ก็เห็นอยู่ แต่มาเห็นเห็ดปวกกันหน่อยก่อน เอาก่อนละ
แซ่บคือกันจ้ะ เอ่อ
เป็นยุม
แม่ ออกหลายอยู่เด้อเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ เสียดายจะเป็นบาน
เพิ่นถูกฝนพ่อกองคันซั้นเพิ่นก็สิแข็งดีอยู่
เพิ่นถือฝนเนาะ ไปไปเอายุมทั้งคน
ก็
<laughs>
งาม
อ่าขันพอเมื่อวานพอดีงาม
แม่นเป็นแหลมๆพอดีติล่ะ
เอาก็พออยู่เฮ็ดปวก จิกเฮาแต่ก็ บ่คันเป็นหมู่ใหญ่เนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังเลาะเบิ่งไปอีกครับ
คิดว่าสิออกเรื่อยๆอยู่เด้อพ่อกองเนาะ
แม่น แต่ว่า ตามที่เห็นก็พี่น้องก็เก็บหลายอยู่เด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ที่หม้องเราเคยเก็บก็ไปเลาะมาคันเบิดคุหม้องบ่จอบคุมื้อครับพี่น้อง
ต้องจอบเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ขนาดจอบก็ยัง มีบานก็มีเด้อที่เราเก็บ
แม่นจ้ะ เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นนี่แหละพ่อกอง
ได้เห็ดปวกใหญ่จักดอกก็แม่กองว่าหั่น
สามสี่ดอกจ้ะ
แม่นอยู่เลาะฟังทางถึงเนาะ
แม่น
พอเห็ดปวกไก่น้อยนี่ย่างกลับไปเอามีดอยู่รถพี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> เลาะมาตามลำห้วยเนาะ
แม่นเพื่อสิฮอด
แม่นจ้ะ
<laughs> บ่ได้ถือมีดมานำถือเสียมอย่างเดียว เอามีดไว้รถ
ว่าสิงัดคักๆ
กำลังขาวๆงาม หมู่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่น เพิ่นถือฝนเนาะแม่กอง
แม่น
เสียดาย
ที่จริงคันฝนบ่ตกนะเพิ่นสิแข็งดีเด้
อืมก็น่าจะได้เบิดเนาะ
แม่น ปาด <laughs> มีบ่อยู่ใต้อุ้ย
อุ้ยขา โอ้ยออกเบิดแล้ว
ขึ้น ขึ้นมานำกันเลย
โอ้ขายาวเนาะหม้องนี้ใบตองเพิ่นนะ
แม่น หม้องเพิ่นเกิดรุ่นนำแหน่ เพิ่นกำลังพอดี โอ้ยเนาะมึงจับเบิ่งได้บ่ ได้อยู่
เป็นยมเป็นยมดี
แม่น อืม หมู่หวานเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นให้มันว่านี่พอดีงามนะ
ใส่ ได้บ่
นั่นแหละเออ
ได้บ่ได้บ่โอ้
<laughs> ยุ่มเอายุ่มเอา นี่เนี่ย เป็นเงา
เปิดพี่น้อง ชึบ อืมใบไม้ก็มีเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาผลออกเนาะ
ยังไปเหลือกอ๋อ
จ้า ทางคุณได้บ่พ่อก่อน
ได้ปะ
น่าจะได้พูด
<laughs> เขาป่าเฮาก็เฮ็ดก็อยากหายากแน่เนาะมันกองนะ
แม่นจ้ะ
คือมื้อวานนี่ก็ไปถึงจังหวะ
ไป ไปกับฟุกเนาะ
หุ่ม ฟุกหุ่มพี่น้องเพิ่นบ่ได้เข้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็
โอ้
เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับผม พาพี่พาน้องเลาะฟังหอยหาเลาะหาเห็ดปวกเนาะครับเนาะ อ่ะเบิ่งผลงานกันเบิ่งครับว่า มาแน่บ่
จ้ามาเบิ่งผลงานแม่กองพาหากินเลยจ้าพาเลาะเห็ดปวกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ น้ำหอยน้ำหองจ้ะนี่เห็ดปวกเฮา ได้เห็ดปวกขาวดอน้ำเนาะพ่อกองแล้วก็เห็ดปวกขาวจ้ะเบิ่งพี่น้อง
ปวกขาวใหญ่ครับ
หู
ดอกใหญ่ครับ
ดอกนี้เนาะ
ได้สี่ห้าดอกเนาะ
แม่นจ้า
ได้ยินว่าพี่น้องเพิ่นเก็บไปสามกิโลครับบางเท่าทำมื้อนึง
แม่น
มาเลาะเบิ่งหม้องเก่าก็ มีจักดอกห้าหกดอกเนาะ
ก็ มานำหาเพิ่นก็ได้แกงหน่อยนึงเนาะพ่อกองเนาะ
สามสี่ดอก แม่นครับแกงแล้วได้ถ้วยหนึ่ง
เห็ดปวกเฮาจ้ะ
<laughs> แกงใส่กันกับกับเห็ดปวกไก่น้อยเนาะ
จ้าเห็ดปวกไก่น้อยก็สิ ก็ได้แกงใส่กันกับสิพอดีจ้ะหอมๆจ้ะ
แม่น เลาะเบิ่งหลายหม้องแล้วครับแต่ก็ ยังบ่ทันสอดปานใดเนาะ
แม่นจ้า
เห็นได้หม้องเดียวครับผม
สำหรับคลิปนี้แม่กองก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กองพาหากินเด้อจ้า
เพื่อเราได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆต่อไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมตอนนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยมา คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำพ่อนำแม่นำพี่นำน้องไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปวันที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม คลิปใหม่ทุกมื้อเด้อครับทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ